กับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าธอร์นะครับผม
Okay.
skill หนึ่ง ธอร์ Hammer นะครับผมสร้างความเสียหาย สองพัน และโจมตีกระเด็นถอยหลังนะครับผม อ่า skill สอง ก็สร้างความเสียหายนะครับผม skill ล่าง hyper คือต้านพลังป้องกันของไร้ธาตุนะครับผมไม่ค่อยมีประโยชน์อ่ามาดู status นะครับผม อ่าจุดยืนอะไรก็ปกติมาครับผมเป็นตัวแจกนะครับผมแร่ใช้อยู่ พันสองร้อยยี่สิบ cooldown Ranger นานไปหน่อยนะครับผมถ้าอยากใช้ก็ต้องปั้น max นะครับผมอ่าไปรีวิวกันที่ stage หลักกันเลยครับผม ด่าน stage หลักที่ผมจะรีวิวในวันนี้คือด่านที่สามร้อยเก้าสิบห้านะครับผม อ่าเลื่อนไป อ่าผมจัดทีมไว้ผมจัดทีมไว้ทีมหนึ่งนะครับผมอ่า
Okay.
ไปดูกันว่า skill ของเขาจะแรงไหม อ่า ใช้แร่จริงๆอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผม อ่าเป็นตัวเลขที่สวยเลยล่ะ อ่าเรามาดูกันว่าระยะ skill จะกว้างไหมหรือแคบนะครับผม อ่านี่นะครับ skill ผมว่าน่าจะประมาณสัก แคบๆนะครับผม ไม่กว้างสักเท่าไหร่อ่า มาดูกันต่อครับผม อ๋อนี่ skill อ่ะ นี่เป็น skill หนึ่ง skill สองเนี่ยครับ เป็น skill damage ทั้งคู่นะครับผมค่อนข้างที่จะแยกยากอยู่ แต่การออกแบบ skill และตัวละครค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมเป็นตัวที่สวยงามนะครับผมในระดับหนึ่ง เกมนี้มีเพื่อนมาช่วยนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อที่ พี วี พี เลยนะครับผม อ่าผมมาเลื่อนเจอ ทีมของคุณปัญญานะครับผมผมขออนุญาตตีนะครับผม
Okay.
อ่าโฟกัสที่ตัวของเขานะครับผมว่าใช้งานดีหรือหรือไม่นะครับผมทีมผมใช้ตัวบินสองตัวนะครับผมเพราะว่าทีมภาคพื้นของผมไม่ค่อยแข็งแกร่งนะครับผมโคลาโบก็ไม่ค่อยได้นะครับผม ผมดูจาก ภาพรวมนะครับผมทีมผมค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับผมสำหรับภาคพื้นแต่ถ้า ภาคอากาศผมสู้ได้นะครับผม อ่า ตอนนี้ผมเสียเปรียบมากๆนะครับผม ตัวของธอร์ก็ค่อนข้างตายง่ายอยู่นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเรียกธอร์ออกมานะครับผม ว่าตัวมันจะ ใช้งานได้ดีไหม โอ้โหครับผมนี่นะครับเห็นไหมครับ เงาลางๆนะครับผม ถือว่ายืนได้อยู่นะครับผมถ้าปั้นแม็กมาใช้อ่าจบมาไปที่เรียบร้อยนะครับผม อ่า ขอโทษที่ตีทีมคนไทยนะครับผม อ่าได้เลื่อนขึ้นไปสองแล้วนะครับผม หากใครที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผม ลาไปก่อนสวัสดีครับ